สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ้อกันก็กับผมกับช่องสมปีอีสานครับพ่อพี่น้อง ช่องที่พาพี่น้องไปเบิ่งวิถีชีวิต การหาอยู่หากินนะครับ แล้วก็อาหารอีสานแซ่บๆนะครับมื้อนี้ เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับ คลิปที่แล้วผมมาสอนการเล่นคีย์บอร์ดลายสุดสะแนน คอร์ด G major พี่น้องส่วนมื้อนี้ ผมสิมาสอนพี่น้องลายสุดสะแนนในคอร์ด C major พี่น้องคอร์ดนี้ส่วนมากก็สิเล่นให้หมอลำผู้ชายลำครับผมส่วนคอร์ด G major ที่ผมสอนไปในคลิปที่แล้ว เขาก็สิส่วนมากสิเล่นให้หมอลำผู้หญิงลำพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่ง การฝึกนะครับเดี๋ยวผมสิเล่นให้ฟังก่อนรอบหนึ่งพี่น้อง ว่าเล่นไปจังไหนมาจังไหนเขาเล่นแนวไหนพี่น้องครับผม คอร์ด C นะครับ C C คอร์ด C major นี่สเกลก็สิมี C มี D มี E มี G แล้วก็มี A พี่น้องอ่าหาเสียงหลักของคอร์ด ของคีย์ G major เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมอ่ามาเบิ่งก่อน ก่อนอื่นเราต้อง ต้องเกริ่นก่อนพี่น้องต้องเกริ่นก่อนต้องเกริ่นก่อนครับผมว่าเกริ่นจะเกริ่นแนวไหนการลักษณะก็คล้ายๆกันกับกับคีย์ G major ล่ะครับเกริ่นก็คือกันนั่นแหละครับคือกันเพียงแต่ว่าเฮาเล่นคนละคีย์ซื่อๆพี่น้องเอามาเบิ่งครับว่าเกริ่นแนวไหนพี่น้อง นี่ครับนี่คือการเกริ่นคอร์ด C major พี่น้องบานี้ก็สิเป็นการ เดินก่อนพี่น้องเดินก่อนเดินหัวห้องเดินเนื้อห้อง ก่อนให้หมอลำเพิ่นลำนะครับว่าเฮาสิเดินไปจังไดนะครับนี่เป็นแค่พื้นฐาน เล็กๆน้อยๆพี่น้องส่วนมากถ้าพี่น้องเป็นแล้ว เฮาสามารถเล่นไปจังไดก็ได้ตามจินตนาการของเฮาครับเพราะว่าจินตนาจินตนาการคนบ่คือกันครับ อ่าส่วนนี้มันเป็นแค่พื้นฐานบ่สิบอกแค่พื้นฐานแค่การไปกันมา อ่าเสียงหลักของคีย์นี่นำนะครับเอามาเบิ่งการเดินก่อนพี่น้อง นี่อย่าลืมพี่น้องลูกตวัดขึ้น นี่ครับจึง นี่ครับ นี่ครับอย่าลืมอ่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งการเดินก่อนมาที่นี่ นี่ครับ การเดินหัวห้องเรียกว่าเดินก่อนก่อนให้หมอลำเพิ่นสิลำพอจบเดี๋ยวมันก็สิแม่นว่าเด้อนางจังซี่นะครับพี่น้องครับผมบัดนี้เดี๋ยวไปเบิ่งการฝึกพี่น้องเดี๋ยวผมสิได้เบิ่งแบบช้าๆพี่น้องครับผม ครับผมพี่น้อง บัดนี้เฮามาเบิ่งวิธีการเกิน ลายสุดสะแนน คีย์ C major พี่น้องอ่า C major เกินเฮาก็สิเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเล่นให้เบิ่งแบบช้าๆพี่น้อง เพื่อพี่น้องสิได้เอาไปฝึก เบิ่งนะครับช้าๆบางคนก็ว่าเล่นไวหลายอาจารย์เบิ่งบ่ทันว่าซั่น ครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งให้เล่นให้เบิ่งแบบช้าๆพี่น้อง เดี๋ยวครับเริ่มต้นเฮาขึ้นนี่ครับขึ้นตัวนี้ขึ้นตัวตัว G นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ท่านบ่พี่น้อง อ่าเดี๋ยวเรียนให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงพี่น้อง นี่ครับพอเราก็สิโอ้แล้วเนาะไปนะครับพี่น้องเข้าก็ ขึ้นฮอกเกินให้เพิ่นนะครับพี่น้อง ท่านอยู่เนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ท่านพี่น้องก็เข้ามาเบิ่งแล้วก็เบิ่งซ้ำๆเบิ่งแล้วดูฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวก็ค่อยคล่องครับเฮาเริ่มเริ่มจากซ่าพี่น้องฝึกจากซ่าๆก่อน ก่อนไปค่อยๆพอเฮาคล่องเฮาค่อยเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นพี่น้อง ที่แรกเฮาให้ให้มันได้ให้มันได้ให้มันได้พื้นฐานก่อนซ่าๆไปก่อนนะครับพี่น้องคือผมเล่นเดี๋ยวผมสิเล่นให้เบิ่งอีกรอบนึงพี่น้องก่อนผมสิไป อ่าเล่นตอนเดินก่อนหัวห้องนะครับเบิ่งอีกรอบนึงพี่น้อง นี่ครับพี่น้องอ่าพี่น้องลองเอาไปฝึกเบิ่งครับพี่น้องลองไปฝึกเบิ่งบาดนี้ มาเบิ่งการ เดินหัวห้องเด้อเดินเดินหัวก่อนก่อนใส่หมอลำเพิ่นลำนะพี่น้องเดินไปแนวไหนก็เดินคือกันกับ กับคีย์ G เลยพี่น้องเดินว่าคือกันเพียงแต่ว่าเฮาเล่นคนละคีย์เฮาเล่นโน้ตคนละโตพี่น้อง นะครับอย่าลืมลูกสำคัญพี่น้องที่ผมเคยบอกแต่ในคลิปที่แล้วว่าการเล่นนี่มันต้องมีลูกลูกเกินลูกตะวัดตะวัดขึ้นนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่แต่ว่าลง นี่ไอ้สำคัญในใส่นี่พี่น้อง การเล่นเสียงโดยเฉพาะการเล่นเสียงไล่เสียงพิณเสียงกีตาร์สิได้ใส่ครับลูกลูกตะวัดขึ้นตะวัดลงสิได้ใส่เพราะฉะนั้นพี่น้องก็เอาไปฝึกนำเอาไปฝึกเพิ่มเติมนำเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้พี่น้องว่าการเดินเดินเดิน หัวห้องเดินก่อนเขาเดินแบบไหนพี่น้อง เขาก็เดินนี่ครับพี่น้อง ผมสิได้เบิ่งแบบช้าๆจักพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งจักสองสามรอบสำหรับผู้ที่เพิ่นบ่ทันเพิ่นก็สิได้เบิ่งดูซ้ำๆนะครับสิได้เบิ่งครับเขาบ่เบิ่งซ้ำๆเบิ่งดูๆเดี๋ยวพี่น้องก็เป็นครับฝึกดูๆแล้วก็เป็นครับบ่มีไผเป็นมาแต่กำเนิดพี่น้องอ่านะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ครับลูกตะวัดขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่านี่ครับที่เริ่มไปฝึกอ่าเบิ่งพี่น้องมาที่นี่ อ่าพี่น้องเบิ่งไหมครับเดี๋ยวสิเล่นที่เบิ่งช้าๆครับหันยังไหวอยู่ เบิ่งครับ อ่าได้พี่น้องฟังเบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้องฟังอีกรอบหนึ่งครับผม นี่ครับนี่ก็คือตัวอย่างการ เดินหัวห้องหรือเดินหัวก่อนก่อนให้หมอลำเพิ่นลำครับบัดนี้มาเบิ่งการเล่นร่วมครับเฮาสิเล่นจั่งใดครับ ตั้งแต่การเกริ่นแล้วก็การเดินหัวห้องครับเดี๋ยวผมสิสาธิตให้เบิ่งพี่น้อง ครับผมต่อไปเราก็สิเดินครับเดินเดินหัวก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง ก่อนเฮาสิเร็วได้ส่ำนี้เฮาต้องฝึกแบบช้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝึกซ้ำๆฝึกบ่อยๆฝึกดูๆ เดี๋ยวก็คล่องเดี๋ยวก็เป็นครับพี่น้อง นี่คือการเล่นลายสุดสะแนน คีย์ C major พี่น้อง